ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คงต้องตื่นตัวกันแล้วมาร่วมมือกันนะครับไม่ให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดแบบนี้ไม่ให้เกิดคนที่จะโตใหญ่ขึ้นมาครับมัน,ม,นมันก็เป็นเรื่องที่องค์กรของรัฐต้องช่วยกันแล้วอย่างนี้แล้อยังมีอะไรอีเขาไปทานอาหารที่บ้านที่ท่านมอกเลย ถ้าเป็นการเลี้ยงธรรมดาก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าไปเลี้ยงกันเป็นประจำเนี่ยแล้วเลี้ยงเพื่อไปรับอะไรเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ,รบ,รบผมอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องานั้นแต่ถ้าเลี้ยงทุกเดือนแบบนี้ไม่มีประชาชนมีแบบนี้<ม>คือการที่ตำรวจไปไม่ใช่เรื่องไปงานเลี้ยงกันนะครับแต่ไมนคิดว่างานเลี้ยงงานอะไรน,น,นี่ครับผมก็ต้องดูแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปงานเลี้ยงถึงต้องไป แต่เลี้ยงปีประจําทุกเดือนอะไรเงี้ยมันมันปกติครับครับในกรณีของกำรันุษย์มีอิทธิพลนะถามว่ามีอิทธิพลหรืกำนันุษย์มีอิทธิพลหรือไม่แล้วก็ถ้าจะพึ่งพิ่งมีตังค์แล้วก็นะครับก็อาจจะลืมตัวลูกน้องอะไรก็ตามเนี่ยคือคือต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับแต่มันยังไม่ใช่ว่า ยังไงผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อนะี่ทั้งีทุกอย่างมันอยู่ที่องค์กรของรัฐต้องมัมาช่วยกันในกรณีนี้มันเป็นการท้าทายอำนาจรัฐซึ่งเรายอมรับไม่ได้ครับใครที่มาท้าทายอำนาจรัฐอย่างนี้รังแกประชาชนอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องทุกหน่วยงานซึ่งปัจุบันไม่เคยจะเห็นแล้วนะครับอย่างเมื่อนี้นี้ท่านคนตำรวจเอกสวรเษฐ์ทางพางน,นก็บอกแล้วว่าท่านต้องไปดูนะครับดู บัญชีกลางมีสัมาคัญมีอะไรต้องตรวจสอบหมดนะครับอาวุธปืนก็ต้องเอามาตรวจสอบว่าเคยใช้ก็ทำความผิดไหมอะไรอย่างนี้ก็ต้องคือกรณีกำลังนกจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนี้อีกไม่ได้แล้วนะครับ โดยก็ดูที่กำนันก่อนนะครับโดยที่ว่าเดี๋ยวกระทงมหาไทยก็ว่าแต่ใครก็ตามที่เกิดอย่างนี้มันไม่ได้มันท้าทายอำนาจครับมันไม่ใช่การผิดกฎหมายธรรมันนะแล้วอย่างนี้แล้วเราเราจะมีวิธีการแก้ไขคนที่มีคนที่มีอิทธิพลได้ยังไงครับก็อันนี้ก็กำลังดำเนินการแต่ดูสักระยะหนึ่งก็จะเห็นแล้นะครับเราก็ร่วมมือกันทางสำนักงานขึ้นหน่วยราชการทุกคนก็ต้องพราว่าเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังนะครับผู้มีอิทธิพลทั้งมาเพียเมืองไทยตายไปหมดแล้วครับผมนะครับไทยก็ใหญ่ก็ฟุบไม่ได้ ไทยมันใหญ่กว่าตัวคุ่งไม่ได้ไหมเข้าคุ้มได้ทุกคนนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของระบบที่เราต้องมาเฝ้าระวังไม่ให้เกิดนนครับครับแล้วแล้วอย่างสวที่เขาไปชี้หน้าจเจ้าวาดครับตรงนี้เขเรียกว่าเป็นคนมีอ่าเป็นนหรือว่าเป็นคนมีอิทธิฤทธิ์นค,นครับอย่างนี้ท่านมีอิทธิฤทธิ์ครับผมเป็นยังไงครับทุกคน ก็ก็ท่านมีอิทธิฤทธิ์ลนะครับผมก็ว่าไปแต่ไม่ใช่อิทธิพลแน่นอนนะครับเราเราเราจะสามารถจัดการแบบนี้ได้เมื่อกี้ท่านพนำรวจเอกไปเชื่อหลักฐานไม่พูดตอนนี้ก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายก็ทำกันเรียบร้อยหมดแล้วนั่นก็เหลืออยู่ขั้นตอนที่ทางคณะสงฆ์ที่เขากำลังดำเนินการนะครับผมท่านครับนี่มันเตือนอำนาจแล้วนะครับผมครัแล้วในเรื่องของอิทธิพลเนี่ยท่านมันมันมีส่วนราชการเข้าไปเกี่ยวด้วยไหมอ๋อมันก็ต้องมีส่วนเหมือนกันนะครับผมแต่อิทธิพลมันก็มีทั้งด้านดีด้านเลวนะอย่างกำนันเนี่ยกำนันก็ทั่วประเทศเนี่ย เป็นเจ็ดแปดพันเจดแปดพันคนนะครับผมครับมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ไม่ใช่กำนันทุกคนเป็นคนเลวนะครับผมก็ต้องให้ความ็นธารกับกำนันเขด้วยนะครับเขาตั้งมาร้อยห้าสิบตัวปีคนคนเดียวจะมาทำลายองค์กรกำนันมันไม่ได้นะครับผมอ่าบท่